บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบสอง ที่ข้าพเจ้านางสาวพินพร ชัยกิตดี ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด พุทธานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. แปด ธรรมานุสติ Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. เก้า สังฆานุสติ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะละนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบรัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเคสพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสกจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสพเพเมตตังกโรธา มานุชิสิยาปชายาทิวาจรัตโตจาหรันติเยภลิงตัสมาหิเนรคถาอปมัตตา ยังกินจิวิทางวิตตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมปติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสฏโฐปริวัณยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตา มนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงคุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะถินทคีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุภิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัปปุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติ พุสสปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สหวัสสะทัสสนะสัมปทายะตยัสสุธรรมาชหิตาภวันติสกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพตังวาปิยทัตถิกินจิจตุหาปาเยหิจาวิปมุตโตชาจาพิธานานิอภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธาเจตสาวาอภัพโพโสตัสสะปฏิชทายะอภัพพตาทิฏฐปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วานปคุมเพยถาภุสิตะเคคิมหานามาเสปธรรมสมิงคิมเหตถูปมังธรรมวรังอเทสยินิพพานาคามิงปรมังหิตายะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนาพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีรายถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนัมสสามาสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมสสามาสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมสสามาสุวัตถิโหตุ สิบเอ็ด อาตานาติยะปริตบทย่อสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโต นิพุโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง สิบสอง อาทิตยปริยายสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา คายายังวิหารติขยาสิเสสัทธิงภิกขุสหัสเสนะตระโขภควาภิกขุอมันเตสิ สัพพังภิกขเวอาทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ โสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตัง ราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวนามิ คานังอทิตังคันธาทิตาคณะวิญญาณังอทิตังคณะสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังคณะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักคินาโทหักคินาอทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุกเขหิโหมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ ชิวหาทิตารสาทิตาชิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ กายโยอาทิตโตโผฏฐัพพาทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัมผัสสะ กายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินา อาทิตังชาติยาชรามนะเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติ จักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ โสตสมิงปินิพินทติสัทเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติคานัสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานะวิญญาเนปินิพินทติ คานะสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ ชิวหายปินิพินทติระเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติกายสมิงปินิพินทติโพธเพสุปินิพินทติกายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติมนัสมิงปินิพินทติธัมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติ ขีนาชาติวุสิตังพรัมมะจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติ ปชานาติติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิงจะปนะวยากรณสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตเนมิคทาเย ตัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานายิทังรูปังอภาทายะสังวัตเตยะละเพทาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติ ยัสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายะสังวัตตตินะจะลภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาโหสิติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานายิทัง เวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาโหสีติยัสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมา เวทนาอาพาทายะสังวัตตตินะจะละพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานายิทัง สัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาโหสีติยัสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญา อาพาทายะสังวัตตตินะจะละพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาโหสีติ สังขารานัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสังโสนายิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยงละเพทาจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาเหสุนติยัสมาจะโขภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะละพติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานายิทังวิญญาณัง อาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติ ยัสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตตินะจะละพติวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติ ตังกิงมัญญถะภิกขเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขัง วิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาตินิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขัง วิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาตินิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขัง วิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขัง วิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสามนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปัง อติตานาคตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวา หีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะ เนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังยากาจิเวทนาอติตานาคตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวา โอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวา ยาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยากาจิสัญญาอติตานาคตะปัจจุปันนาชัตตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมทะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังเยเกจิสังขาราอติตานาคตะปัจจุปันนาชัตตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะ เนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติอุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรัง อิทัตตายาติปชานาติติอิธรรมโวจาภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจาปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุจจิงสูติ